จังหวัดยะลา มีพื้นที่นาทิ้งร้างทั้งจังหวัดรวมพื้นที่ประมาณ 17,100 ไร่ โดยมีสาเหตุการทิ้งร้างหลายประการ เช่น ดินมีปัญหาจากสภาพพื้นที่ลุ่ม น้ำท่วมขังเป็นเวลานาน การขาดแคลนน้ำในการทำนา และการไม่มีแรงงานในการประกอบอาชีพ ทำให้พื้นที่นาถูกทิ้งร้าง และจากการสำรวจความเหมาะสมของดินในพื้นที่นาร้าง สามารถปรับปรุงเพื่อปลูกพืชเศรษฐกิจ เช่น ปาล์มน้ำมัน โดยการปรับปรุงพื้นที่ที่เหมาะสม โดยการทำร่องระบายน้ำ การไถยกร่องเพื่อปลูกพืช การทำระบบส่งน้ำในไร่นา และการจัดทำทางลำเลียงในพื้นที่ และอื่นๆที่เหมาะสม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงเสนอทางเลือกให้เกษตรกร เพื่อพัฒนาฟื้นฟูที่นาร้างปลูกปาล์มน้ำมัน เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งปลูกพืชเศรษฐกิจในจังหวัดยะลา โดยมีสถานีพัฒนาที่ดินยะลาเป็นหน่วยงานหลัก
ยะลาก้าวล้ำหน้าไม่ยังหยุด อิสลามพุทธทุกคนบริสุทธิ์ผ่องใส เสริมสร้างความดีพร้อมมีระเบียบวินัย
จากสภาพปัญหาของพื้นที่ ความเหมาะสมของดิน สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป และสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้จังหวัดยะลา มีพื้นที่นาที่ถูกทิ้งร้าง 17,000 กว่าไร่ รัฐบาลมีนโยบายที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยให้กรมพัฒนาที่ดินดำเนินโครงการฟื้นฟูนาร้างเพื่อปลูกปาล์มน้ำมัน โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อปรับปรุงฟื้นฟูพื้นที่นาร้าง ให้ปลูกปาล์มน้ำมันได้ 2. ช่วยเหลือเกษตรกรในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ โดยมีการดำเนินการดังนี้คือ 1. รับคำขอจากเกษตรกร 2. ตรวจสอบสภาพพื้นที่ และสำรวจออกแบบเพื่อของงบประมาณ 3. อบรมให้ความรู้กับเกษตรกร 4. จัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำด้วยการปรับรูปแปลงนาหรือขุดคูยกร่อง 5. มอบปัจจัยการผลิต 6. ติดตามผลและประเมินโครงการ การดำเนินการได้เริ่มมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 จนถึงปัจจุบัน มีพื้นที่ได้รับการฟื้นฟูไปแล้วกว่า 10,000 ไร่ เกษตรกรร่วม 300 ครัวเรือน และสถานีพัฒนาที่ดินยะลา ยังมีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรต่อไป ตามวิสัยทัศน์ของกรมพัฒนาที่ดินที่ว่า พัฒนาที่ดินให้สมบูรณ์ เพิ่มพูนผลผลิต ในทิศทางการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน บนพื้นฐานการมีส่วนร่วม
นี้เหลือเพียงซาไก่
ครับก็ ผมก็ต้องเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านอำเภอรามันครับซึ่งเรามีพื้นที่นาโดยเฉพาะเป็นพื้นที่นาร้างอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควร การที่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดยะลาครับกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยได้เข้ามารณรงค์ส่งเสริมในเรื่องของการพลิกฟื้นนาร้าง เพื่อที่จะส่งเสริมการปลูกปาล์มน้ำมันให้กับพี่น้องประชาชนผมถือว่าเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากให้กับพี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตในเรื่องของการประกอบอาชีพในทางที่ดีขึ้น เพราะว่าขณะนี้เนี่ยพื้นที่โดยทั่วไปครับก็จะมีพื้นที่นาร้างที่พี่น้องประชาชนเนี่ยทิ้งร้างจากการทำนา แล้วก็เปลี่ยนอาชีพไปปลูกพืชอย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่าการพลิกฟื้นนาเพื่อไปปลูกพืชอย่างอื่น บางทีก็ไม่ได้ผล และทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสูญเสียโอกาสไปค่อนข้างเยอะพอสมควร การที่สถานีพัฒนาที่ดินกลับมาจับในเรื่องของการพลิกฟื้นนาร้างเพื่อที่จะปลูกพืชถาวรอย่างปาล์มน้ำมันเนี่ยถือว่าเป็นการส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ให้สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตด้านความเป็นอยู่ในเรื่องของการประกอบอาชีพได้ดียิ่งขึ้นครับ
พร้อมมีระเบียบวินัย
สวัสดีครับ ผมนายอับดุลรอซิด หะรง บ้านเลขที่ 49/3 หมู่ 4 ตำบลบาโระอำเภอยะหา จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นเกษตรกร ผู้ริเริ่ม การปลูกปาล์มน้ำมัน เขตอำเภอยะหา วันนี้ก็เมื่อก่อนที่นี่ ไม่ค่อยมีรายได้ เพราะน้ำท่วมโซนน้ำท่วมก็มีน้ำท่วม ท่วมมาก พอดีก็ได้ทราบจากกรมพัฒนาที่ดินยะลา มีโครงการยกร่อง ที่ลุ่มปลูกปาล์มน้ำมัน เลยผมก็เข้าโครงการ ได้ปลูกปาล์มน้ำมัน ประมาณก็10 กว่าไร่ นะครับ หลังจากนั้นก็ตอนนี้ก็ได้ผลผลิตมาแล้ว ระยะเวลาก็5 ปี ประมาณ 5 ปี ปี 53 ก็ได้ผลผลิตประมาณก็ 10 กิโลถึง 12 กิโลเฉลี่ยต่อทลาย ตอนนี้ก็เกษตรกรก็ได้ ร่วม เห็นด้วย เพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็ในตำบลบาโระ และปะแต ในอำเภอยะหา ประมาณ 1,000 กว่าไร่ ขณะนี้ ขยายผลิต สุดท้ายนี้ก็ผมก็ ขอบคุณมากกรมพัฒนาที่ดิน ยะลา ที่นำโครงการนี้มาให้เกษตรกร หมู่สีบ้านเคละ มากๆ ถ้าไม่มีกรมพัฒนาที่ดิน คงไม่มีปาล์มน้ำมัน ในหมู่สีบ้านเคละขอบคุณมากครับผม
ทำกินเป็นถิ่นปลอดภัย เลิกเร่ร่อนไปเที่ยวในป่าดงพงพี ยะลาเมือง ก่อนชื่อว่ายะลอ ช่วยกันเสริมต่อสรรสร้างบ้านเมืองให้ดี เจริญรุ่งเรืองฟูเฟืองสง่าราศี อย่าลอลบลีคงมีแต่ชื่อยะ